สิ้นแล้วอริยสงฆ์หกแผ่นดิน หลวงปู่บุดดาแห่งวัดป่าใต้พัฒนาราม สิริอายุเลขมงคล ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ สิ้นแล้วอริยสงฆ์ผู้เต็มเปี่ยมด้วยเมตตา หลวงปู่บุดดาปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนาราม ละสังขารด้วยอาการสงบ สิริอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี สามสิบเอ็ด พรรษา หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรแห่งวัดป่าใต้พัฒนาราม หมู่เก้า ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว มรณภาพแล้ว ยังความเสียใจแก่ศิษยานุศิษย์ที่ทราบข่าว พากันเดินทางมาเคารพศพ ตลอดจนพระคุณเจ้าจากวัดต่างๆ เดินทางมาไว้อาลัย ทั้งนี้คณะกรรมการวัดมีมติตั้งศพหลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนาราม วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีกระทรวงวัฒนธรรม ขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เวลา สิบห้า นาฬิกา สำหรับพิธีทางวัดมีบรรดาลูกศิษย์และพระคุณเจ้าเดินทางมาเคารพศพไม่ขาดสาย ประวัติพระราชมงคลวชิราธรหรือหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรแห่งวัดป่าใต้พัฒนาราม สำหรับประวัติพระราชมงคลวชิราธรหรือหลวงปู่บุดดาปัญญาธโร เกิดปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ หลวงปู่บุดดานับเป็นพระเกจิอาวุโสที่มีความเมตตาธรรมบารมีสูงส่ง ใบหน้าของท่านมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ท่านวางตนแบบเรียบง่าย ฉันอาหารแบบบ้านๆ เช่น น้ำพริก ผักต้ม ผักสด มักน้อย ชอบชีวิตสันโดษ ไม่นิยมสะสมข้าวของ ปัจจัยไทยทานต่างๆ ครองอัธยาศัยมั่นคง อยู่ในธรรมวินัย มีความงดงามในวัดปฏิบัติ แม้เข้าสู่วัยชรา แต่ท่านยังออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ลงทำวัดเจริญพระพุทธมนต์ ทั้งเวลาเช้าและเย็นอย่างเคร่งครัด หลวงปู่บุดดาปัญญาธโร พระเกจิอายุยืนยาวถึงหกแผ่นดิน เป็นพระเถระผู้เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา งดงามด้วยปฏิปทาจริยวัตรเคร่งครัดในพระธรรมวินัย เป็นสหธรรมิกของหลวงปู่ทวน ปุสสวโร อดีตเจ้าอาวาสวัดจันทคุณาราม หรือวัดโป่งยาง อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี เคยร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาด้วยกันหลายวัดในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว และจันทบุรี กระแสความศรัทธานิยมเป็นที่ปรากฏอย่างกว้างขวาง เมื่อหลวงปู่บุดดาได้รับนิมนต์ไปนั่งปรกอธิษฐานจิตในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆ ในพิธีครั้งนั้นหลวงปู่บุดดามีความโดดเด่นเป็นพิเศษได้รับความสนใจ จากหมู่คณะศรัทธาประชาชนที่ได้กราบนมัสการพระเกจิคณาจารย์ที่ทรงพรรษาการพรรษาธรรมสูง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้การพูดคุยด้วยเมตตาธรรม แก่ผู้เลื่อมใสศรัทธาที่เข้าแถวต่อคิวกันยาวเหยียด ให้เจิมหน้าผากลงกระหม่อมเพื่อความเป็นสิริมงคล ด้วยบารมีที่หลวงปู่ท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พร้อมทั้งพระคาถาวิชาอาคมที่ท่านมีจนศิษยานุศิษย์จึงขนานนามท่านว่าอมตะเกจิหกแผ่นดิน หลวงปู่บุดดาแห่งวัดป่าใต้ เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่บ้านโคกอู่ทอง ตำบลโพงาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี วัยเด็กเข้าเรียนเขียนอ่าน ที่วัดโคกอู่ทองกับพระอาจารย์แย้ม จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากนั้นออกมาช่วยทางครอบครัวทำไร่ทำนา บรรพชาพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พร้อมกับศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม เข้าพิธีอุปสมบทครั้งแรกเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่วัดโคกอู่ทอง อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ครองเพศสมณะอยู่ได้หนึ่งพรรษา ลาสิกขาออกมามีครอบครัว โดยช่วงที่เป็นฆราวาส เรียนธรรมวิชาต่างๆ จากหนังสือเก่าตามตำราของพระอาจารย์หลายรูป หลังใช้ชีวิตฆราวาสมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เห็นว่าความสุขในชีวิตไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง จึงตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพักอีกครั้ง เข้าพิธีอุปสมบทครั้งที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่อุโบสถวัดทุ่งพระ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว มีหลวงพ่อสนวัดทุ่งพระเป็นพระอุปัชฌาจารย์ พระครูนรงค์วัดเทพวาสทับใหม่เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์โบลาวัดโคกสัมพันธ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ จากนั้นได้อยู่จำพรรษาที่วัดเทพาวาสภายหลังย้ายมาสร้างเป็นวัดทับใหม่ มีหลวงพ่อดีอดีตเสือเก่าเป็นเจ้าอาวาสรุ่นแรก จึงเริ่มก่อตั้งวัดป่าใต้พัฒนารามมาจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook dot com อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ